มื้อนี้ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาทอดปลาสามแบบครับพี่น้อง สามแบบนี้ครับ เฮ็ดให้ครัวผมนี่ครับ เลอะแบบนี้เลยครับพี่น้อง ล้างทำความสะอาดยากกว่าครับเลยครับ จนผมนี่ครับ ได้ไปตั้งคำถามกับพี่น้องทางบ้าน ว่ามีวิธีบ่ครับที่สิเฮ็ดให้ครัวผมนี่ครับ กลับมาสะอาดที่สุด วิธีแรกแนะนำให้ใช้น้ำยาล้างจานครับ ที่สะอาด สู้มาจิคลีนโปรเขียวได้บ่
บ่ครับพี่น้อง
นี่ครับ คราบเต็มเลยครับ ดำปื้อเลยครับ ฝั่งนี้ชนะครับพี่น้อง เบิ่งครับ แค่ฉีดเช็ดปาดเดียวก็เฮ็ดให้สะอาดจบคราบมันในครัว สะดวกเพราะมีหัวฉีดระบบพิเศษที่ปรับได้ถึงสามแบบครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องคนใดอยากขจัดคราบมันง่ายๆ และประหยัดแรงแบบกะปอม แนะนำเลยครับ ให้ใช้มาจิคลีนครัวขวดเขียว ท้าชน จบมันหนึบ แค่ฉีดจบคราบมันหนึบครัว ลดแรงขัด ขจัดคราบไขมันขวดนี้ครับพี่น้อง หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับพี่น้อง